อ้าวนั่นก็ผม ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วย อากาศสวย แต่พอดูภาพดิ อะไร เฮ้ยดูมุมนี้สวยจัง สวยไหม ดีเนาะ สวยนะ คิดว่า อืม งั้นก็ คลิปก็สั้นๆ รีวิว ผลงานที่เราวาดเนาะ
จับดีๆนะ ลมเก็บเลยมาเครียดบ่ได้นะ
ตบหาพี่มึงอะ ถ้ามีคำหยาบขออภัยด้วย พอดี เจ็บคอ